เรามาดูข่าวประจำรายการตรวจสอบหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ แต่การตรวจสอบข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้าของทุกรายการที่เรานำมาเสนอต่อท่านเนี่ย เราจะได้เรียนรู้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายๆอย่างครับ อย่างวันนี้ผมจะชี้ให้ท่านเห็นถึง ข่าวจริงกับข่าวปั่น หนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ๆเนี่ยจะลงข่าวจริง และข่าวปั่น ปั่นด้วยความเกลียดชังจะทิ่มจะแทงอะไรพิเศษเนี่ยเขาจะเล่นน้อย นะครับอ้าวเรามาดูกันนะครับ กลุ่มข่าวจริงก่อน ไทยรัฐนะครับเป็นข่าวตลาด แต่ข่าวที่เหมือนกันทุกฉบับ ในข่าวตลาดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเศรษฐาไปญี่ปุ่น แล้วก็ เขาก็มี wording หุ้นส่วนใจถึงใจ กับข่าวเรื่องการได้รับคืน ตุ๊กตาเทวรูป นะครับที่เราเรียกว่าอะไร Golden Boy นะครับ อันนี้ ก็เป็นข่าวที่ต้องลงนะฮะเพราะว่าการได้ ของทรัพย์สินของประเทศชาติกลับคืนมาเนื่องจากในสมัยสงครามเย็นเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยมันมีการซื้อขายของกัน <coughs> การรบกันเนี่ยมันอยู่ในป่าในเขาก็ไปเห็นสิ่งเหล่านี้เข้า ก็มีการขายกันไปแล้วก็ขายส่งทอดไปทอดไปก็ออกไปต่างประเทศ <coughs> โทษไปแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆแล้วก็มี อาจจะเป็นการของบริจาคไปเนื่องจากว่าเพื่อจะหักภาษีบ้างอะไรบ้างนี่ในกฎเกณฑ์ของอเมริกาแล้วนี่ของสองชิ้นนี้ก็มาจากอเมริกา นะครับก็ <coughs> ขอโทษทุกฉบับก็จะลงนะครับ พอมาเดลีนิวก็เช่นเดียวกันครับ ไทยเฮได้คืนวัตถุโบราณ แต่ว่ามันมีข่าวอีกอันนึงคือข่าวเศรษฐกิจ คือเรื่องของ เศรษฐาขายข้าวได้2 ล้านตัน ผมเป็นนักการเมืองตอนที่อยู่กระทรวงพาณิชย์นี่ ถ้ามีข่าวเรื่องขายข้าว2 ล้าน ขายข้าว2 ล้านตัน3 ล้านตันนี่ดีใจเหลือเกินต้องผลักดันออกไป ต้องลิงก์กับหนังสือพิมพ์เพื่ออะไรฮะเพื่อกระตุ้นตลาด กระตุ้นตลาดให้เห็นว่า ราคาข้าวได้2 ล้านตัน5 ล้านตัน10 ล้านตันเนี่ย ก็จะทำให้ข้าวในตลาด กระตุ้นสูงขึ้น บางทีขายไปไม่ได้ตังค์ยังต้องขายครับขายให้เกาหลีเหนือ ช่วงนั้นที่ท่านนายกทักษิณเป็นนายกนั่นแหละ นี่ครับเป็นข่าวที่เห็นนะครับ ส่วนข่าวของไทยรัฐนี่เรื่องสยองนิสิตสาวป.เอก หนีเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมา มีคนไปเคาะประตูแล้วก็ หวาดกลัวก็เลยปีนป่ายออกมา เพื่อจะหนีแล้วก็ตกตึกแหมอันนี้ก็เรื่องน่าเศร้า <coughs> ขออนุญาตนะผมก็จะไม่คุยเรื่องนี้มากเท่าไหร่เอาข่าวอื่นๆหลักๆก็แล้วกันนะครับ จากเดลินิวก็มา มติชน ก็จะเห็นชัดเจนใช่อย่างที่ผมบอกเห็นไหมสองข่าว นี่ก็เรียกว่าเป็นสื่อหลักๆเขาไม่เล่นข่าวทิ่มข่าวแทง ความจงเกลียดจงชังแล้วไม่มี ส่วนเรื่องไตรภาคีนัดเคาะค่าแรงใหม่ก็โอเคก็เป็นข่าวเก่าที่เขาตามกันนะฮะ ข่าวสดก็เหมือนกันมีลักษณะเป็นข่าวอย่างที่ผมบอก สยามรัฐ ก็แบบเดียวกัน เรื่องเศรษฐกิจเรื่องญี่ปุ่น นะครับ ผู้จัดการ ก็เช่นเดียวกัน นะครับเช่นเดียวกัน ถ้าเห็นข่าวหลักๆวันนี้ผู้จัดการไม่ได้เล่นข่าว อย่างที่ผมบอก แต่มีข่าวเล็กๆมีประโยชน์ดีเดี๋ยวผมจะมาคุยอีกทีนะฮะ คือข่าวเรื่องของ การรับปริญญา ที่มหาลัยขอนแก่นคณะนิติศาสตร์ เป็นเรื่องแปลกใหม่ แปลกใหม่ยังไงเอ่ย แปลกใหม่ตรงที่ มี อะไรอ่ะขอโทษ <coughs> เชิญแม่บ้าน นะครับ เชิญแม่บ้านขึ้นไป ให้โอวาท แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ อันนี้สิครับที่มาแปลก ผมให้ท่านดู ธรรมดาคนให้โอวาทเนี่ยจะต้องเป็นคนที่อาจารย์มหาวิทยาลัย คณะบดี นะครับ เพราะว่าสอนมา อันนี้เป็นกรอบวิธีคิด ที่เป็นแบบ จารีตประเพณีที่ทำมานานแล้ว ก็เหมือนกับไปรับปริญญากันในหลวงเนี่ยแหมใครไม่ได้ไปรับนี่ไม่ได้เลยนะต้องรับ แต่ตอนหลังก็เริ่มมีตอบโต้ว่าไม่รับ ไม่ไปรับนี่ก็มีข่าวไปแล้วแต่ปีนี้ไม่มีข่าวอย่างนี้ ที่ขอนแก่นมีข่าวแปลกก็คือ ชื่นชม <laughs> เหตุการณ์เชิญแม่บ้านครับแม่บ้านในคณะขึ้นไป ให้ขึ้นไปอวยพรครับ ซึ่งอันนี้ เขาถือว่า คืนสู่สามัญ ให้นักศึกษา บัณฑิตเนี่ยได้มีความสำนึกว่าคนธรรมดาสามัญก็มีความสำคัญนะ อันนี้ ข่าว ของ ผู้จัดการเขาเลยมีอยู่นิดหนึ่งผมเลยมาลงให้ท่านดูนะฮะเนี่ยครับ กรอบเล็กๆและนี่คือข่าวใหญ่ๆเป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เป็นความ เปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ชื่นชมคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นให้แม่บ้านขึ้นกล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ ทำชาวเน็ตใจฟู นี่คือวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นกับงานรับปริญญาไม่ใช่งานศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นงานที่บอกถึงความคิดใหม่ๆของบัณฑิตของนักของปัญญาชนซึ่งในต่างประเทศเขามีเยอะ แต่วันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี นะครับเป็นการเกิดใหม่ที่ดี แม่บ้านท่านนี้ก็เป็นคนทำความสะอาดในคณะ <laughs> นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติไง คนทำความสะอาดอาจารย์สอน ในห้องเรียนเขาก็ถือเท่ากันแต่ว่าคนละหน้าที่ นะครับสิ่งเหล่านี้เกิด ควรจะเกิดขึ้น น่าจะเป็นอิทธิพลที่บอกให้เห็นถึง แนวคิดใหม่ๆของกลุ่มกิจกรรมกลุ่มนักศึกษากลุ่มอาจารย์ที่ก้าวหน้าผลักดันกัน ไผ่ดาวดินเขาก็จบนิติศาสตร์ที่นี่ที่ต่อต้านเผด็จการประยุทธ์แล้วก็ถูกจับเนี่ยเขาก็ต่อสู้มาเนี่ยนะ ผมเห็นข่าวนี้แล้วทำให้ผมเห็นว่า แสดงว่าการแตกหน่อออกช่อแนวคิดใหม่ๆเรื่องความเสมอภาคกันระหว่างมนุษย์ ไม่รังเกียจเดียดฉันเรื่องชนชั้นนี่ นะครับน่าจะเป็นเรื่องดีแม่บ้านคนนี้ก็คือคุณป้ามัดชื่อเล่นชื่อป้ามัดนะครับ นี่ป้ามัด ชื่อนางทองร้อยเชื้อ สาวถี เธอก็ขึ้นไป ให้พร แต่สุดท้ายกรอบวิธีคิดในหมู่มวลชนเนี่ย ยังฝังอยู่ เขามองรู้สึกว่าบัณฑิตพวกนี้มีฐานะสูงกว่าเขา คำอวยพรก็เลยบอกว่า ป้ามัดขอแสดงความยินดี ในความสำเร็จของนี่เอาเฉพาะข้อความสำคัญนะ ความสำเร็จขอทุกคนในวันนี้นะคะป้าขอให้บัณฑิตทุกคนนำความรู้ที่ได้จากท่านอาจารย์สอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์และขอให้ทุกคนเติบโต ไปได้เป็นเจ้าคนนายคน มาปิดท้ายรายการผิดคิวเลยครับแต่ยังว่ามวลชนคิดอย่างนั้นจริงๆมวลชน คนผู้ใช้แรงงาน คนสามัญชนในประเทศไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันมีหาการห่างชั้นกับบัณฑิต มีความรู้สึกว่าไอ้การเป็นเจ้าคนนายคนนี่สำคัญมากและเขาเป็นผู้ต่ำต้อย ทำเรื่อยๆครับเดี๋ยวความคิดมันจะปรับเสมอภาคกันและนี่คือพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่า ประชาธิปไตย เอานะฮะเรามาดู มาทีนี้มาดูหนังสือพิมพ์ประเภททิ่มทิ่มแทงแทง ประเภท ปั่นข่าวหาเรื่อง นะครับเอาใจคนกลุ่มเล็กๆที่เกลียดชังกัน ซึ่งอย่างเนี้ยไม่มีใน ที่ผมบอกมาเลยเห็นไหมไทยรัฐเดลินิวส์มติชนข่าวสดไม่มี นำ เริ่มต้นที่ไหนฮะแนวหน้าแนวหน้านี่ประจำเลยครับ ดังนั้นที่ผมเรียกเป็นสื่อติ่งเผด็จการเนี่ยมันใช่เลยจริงๆมันแคบฮะ แล้วจะมากขึ้นด้วย เพราะว่าเจ๊ปอง <laughs> เจ๊ปองตัวนี้เขาเอามาปั่นเขากะจะขายข่าวความเกลียดชังโดยเฉพาะเกลียดชังเสื้อเหลืองเสื้อแดงอย่างเนี้ย คุณปอง ผมก็จำชื่อ นามสกุลเธอไม่ได้แต่ความจริงก็สนิทกันเนี่ยนะฮะ พาดหัวว่าจตุพรข้องใจนี่เอาแล้วจตุพรก็จะกลายเป็นดารา ทิ่มแทงทักษิณก็จะเป็นดาราประจำของ แนวหน้า ดังนั้น นี่ก็พูดก็พูดเถอะ ถ้าใครไม่ชอบข่าวประเภทนี้ไม่ต้องไปซื้อแนวหน้าอ่านนะครับ แต่ว่ากลัวจะตกข่าวก็มาฟังดูจาก Sunai TV นะครับไม่ต้องซื้อ จตุพรข้องใจ ชิ่งปมอุ้มแมวอยู่บ้านแทนคุก อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ ไทยโพสต์ประจำเหมือนกันครับประจำเหมือนกัน <laughs> ต้องทิ่มแมวต้องทิ่มทักษิณ จะเรียกว่าก้าวข้ามไม่ก้าวไม่ข้ามทักษิณก็ใช่นะภาษาทั่วไป แต่ว่าถ้าเรียกเต็มๆคือ เป็นสื่อที่ ขายความเกลียดชัง อย่างว่ามันมีหลายมุมนะ เขาไม่เน้นข่าวอื่น ข่าวอื่นอาจจะใส่แต่ว่าไอ้ข่าวที่จะทำให้กูให้เกลียดชังกันนี่ เล่นกันเต็มๆไปเลย แต่ว่าอันนี้ขายโดยใช้เทพไทยแทน <laughs> เทพไทยที่ติดตารางกันนะ เทพไทยเสนพงษ์เพิ่งออกจากคุกมา ก็ ไทยพวกก็เอามาขาย อัปยศเอื้อ นักโทษชายแมว ความจริงนี่ครับ คนที่จะให้ข่าวพวกนี้ ว่าจริงๆแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นนักการเมืองนักเคลื่อนไหว ที่มีลักษณะ ถ้าใครไปดีลกับคนเหล่านี้ไม่ต้องไปเอื้ออาทรเมตตานะ จำได้ไหมครับสามสายฟ้าเนี่ยแหละหนึ่งในนั้นก็คือเทพไทยเสนพงศ์ ที่หมิ่นประมาทท่านยิ่งลักษณ์ สามคนตอนนั้นนี่จะติดตารางแล้วนะ เป็นที่รู้กันแล้วว่าศาลฎีกาตัดสินแล้วติดตารางแน่ โอ้โหไปโอดครวญเขาเขาก็อภัยให้ แทนที่จะเป็นมีน้ำใจว่าเฮ้ย เป็นบุญคุณไอ้บุญคุณไม่ต้องพูดละเป็นน้ำใจ ที่เราเห็นว่า ความมีไมตรีต่อกันในฐานะนักการเมือง มันก็น่าจะเข้าใจได้แต่คนประเภทนี้อย่าไปคาดหวังว่าจะมี คุณเทพไทยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคาดหวัง นะครับ คุณจตุพรไม่ต้องไปคาดหวัง ดังนั้นก็เลยมีข่าวทำนองนี้ อีกคนหนึ่งที่ไม่ควรจะคาดหวังเลยคือใครรู้ไหมฮะ อันนี้เป็นข่าวเมื่อวันก่อนนะ คือ คุณวัชระเพชรทอง <laughs> เหมือนกัน ท่านเห็นไหมฮะไทยโพสต์เหมือนกันเลย แต่เป็นคนละวัน บุกชั้น14พิสูจน์ทักษิณ นี่ครับ แล้ว ไม่กลัวติดคุกติดตารางไม่กลัวถูกฟ้อง นะฮะ นี่ แนวหน้าเหมือนกันอีกแล้ว ไล่อยู่กับทักษิณอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยเฉพาะคุณวัชระเพชรทองเนี่ย แปลกตรงที่ ไม่อายครับ เป็นนักการเมืองที่ไม่อายแล้วทำในนามพรรคประชาธิปัตย์นะ มันถึงกลายเป็นภาพลักษณ์ที่เสียหายของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยไง นี่ถ้าจะให้พรรคประชาธิปัตย์เขาดีขึ้นกับไปลาออก เหมือนคุณอภิสิทธิ์ อันนี้ก็ไปลาออก เมื่อเดือนก่อนนู้น ก็ไปกุข่าว บอกว่า ทักษิณไม่ได้อยู่ชั้นที่14แล้วอยู่ที่บ้าน เห็นไหมมีสระว่ายน้ำ ปรากฏว่าทนาย ความของท่านทักษิณก็จะฟ้องเอาครับ แต่อย่างไรก็ไม่ทราบไม่ฟ้องน่าจะฟ้องซะ คือไปเอารูปที่ทักษิณอยู่ที่ดูไบแล้วหลานท่านไปบินไปเยี่ยม ใช่ไหมฮะ ก็เล่นกันก็ถ่ายรูปกันลงเฟซบุ๊กก็หยิบรูปอย่างนี้มาบิดเบือนครับ มาบิดเบือน ปรากฏเป็นภาพเก่า ไม่ใช่ภาพปัจจุบันนี้ นี่เป็นข่าวเก่าเนี่ยนะฮะ ทักษิณเล่นน้ำกับหลานเมื่อปี64นู่น แต่ที่เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่า คนประเภทนี้ยังตาม คือไม่อาย นะครับว่าปั้นสร้างข่าวเท็จขึ้นมา แล้วก็ไม่กลัวถูกฟ้อง เพราะว่า ยิ่งถูกฟ้องยิ่งดัง คือนักการเมืองประเภทนี้ครับ ก็เลยสอดคล้องกับสื่อ ประเภทสื่อสร้างความเกลียดชัง <laughs> โดยเฉพาะ ไทยโพสต์กับแนวหน้า ท่านจะเห็นคุณภาพของสื่อเองนะครับนี่คือความเป็นจริง แล้วก็มีอีกสื่อฉบับหนึ่งที่ทำท่าทำทางมากกว่าเขาหน่อย ทำท่าเหมือนดีครับ สื่ออันเนี้ย แต่ถ้าเป็นข่าวการเมืองปั๊บกูปั่นเป็นหลัก นั่นก็คือ กรุงเทพธุรกิจ ก็คือเครือข่ายของเนชั่นนั่นเอง อาจจะเป็นไปได้ครับ คือเขาจะต้องหาข่าวปั่นที่ฟังแล้ว มันแปลกดี เพราะบางทีข่าวการเมืองนี่มันไม่มี เมื่อไม่มีก็ต้อง สร้างข่าวขึ้นมา ดังนั้น ข่าวนี้ก็เลยสอดคล้องกับเรื่องของ พรรคประชาธิปัตย์ ที่ตกต่ำลงจากการลาออกของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ เนี่ยนะครับ บังเอิญก็คุณเดีย เดี๋ยวต้องรู้พื้นฐานสิ คุณเดียที่สามีคือนายฉายบุญนาคเป็นเจ้าของสำนักข่าวนี้ สำนักข่าวเนชั่นก็จะทิ่มแทงประชาธิปัตย์เป็นพิเศษในยุคของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคเนี่ยจะต้องเจอเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าท่านรู้อย่างนี้ปั๊บท่านจะรู้ทิศทางแล้ว แล้ว เครือข่ายเนชั่นเนี่ยก็จะทิ่มแทง ประชาธิปัตย์ วันนี้ก็เลยสมประสงค์ก็หยิบเรื่องของประชาธิปัตย์เนี่ย มาปั่นต่อหลายฉบับก็ปั่นแต่เขาหยุดปั่นแล้ว ทำนองว่าจะเอาประชาธิปัตย์ เพื่อจะมาปรับครม.นะครับเศรษฐาจะเอาประชาธิปัตย์เข้ามา เพื่อจะ พูดง่ายๆว่าให้เกิด ความหนึ่งให้คนทั่วไปรู้สึกว่า มันมีเรื่องราวใหม่แล้วนี่สงสัยรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพแล้ว เพราะเนชั่นเนี่ยปั่นมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ อุ๊งอิ๊งมาพิธาไปขอโทษอุ๊งอิ๊งมาเศรษฐาไป เศรษฐาจะเป็นนายก ไม่นาน ต้องไปเพราะอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว เพิ่งเป็นนายกได้2 เดือนเนี่ยมันก็ปั่นกันอย่างนี้แล้ว ดังนั้นวันนี้ ปั่นให้เป็นระบบเลย บอกว่าทักษิณจุดเปลี่ยนการเมืองแน่ ความจริงเปลี่ยนมาตั้งแต่ต้นแล้ว <laughs> ไม่ใช่เพิ่งมาเปลี่ยน แล้วก็เอาข่าวเรื่องประชาธิปัตย์จะเข้ามาร่วมรัฐบาลก็คือทิ่มแทง หัวหน้าพรรคคนใหม่คุณเฉลิมชัย ทิมบ่อยๆก็เอาซะเลยดีกว่ามั้งคุณเฉลิมชัยมาเลยหมดเรื่องไปมึงทิมจังเนี่ยนะ แต่มาทิมผ่านทักษิณว่าทักษิณเป็นคนเมเนจเป็นคนบริหารจัดการ เห็นไหมฮะ บอกว่าปี67ปีหน้าจุดเปลี่ยนทักษิณเป็นผู้คุมเกม แล้วทำสูตรเลยนะ รัฐบาลนี่มี315ถ้าลบเอาภูมิใจไทยออก เอา ประชาธิปัตย์20เสียงเข้ามาจะเหลือ264ทำทำไม แปลก ก็นึกว่า พรรค ภูมิใจไทยก็ยังไปกันได้ดีทุกอย่างเห็นไหมฮะไปกันได้ดีทุกอย่าง ถ้าอยู่ด้วย ก็เป็น315พอเอาประชาธิปัตย์เข้ามาเอา ภูมิใจไทยออกไปเหลือ264มันเพื่ออะไรอ่ะ ทำเป็นสูตรไง พรรครวมพลังประชารัฐมี40เสียง เอาออกไปประชาธิปัตย์เข้ามา20เสียงเลยเหลือ295พรรครวมไทยสร้างชาติ มี36เสียงเอาออกไป ใส่20เข้ามาก็เหลือ299อย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าปั่น แต่ว่าปั่นอย่างมีชั้นเชิงหน่อย แล้วก็ทำให้ข่าวรู้สึกน่าสนใจในการติดตาม ก็เท่านั้นแหละครับ ดังนั้นผมว่าการรู้ทันข่าวต่างๆเนี่ย เวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์ ผมถึงเอาหนังสือพิมพ์มาคุยกับท่าน ในฐานะที่ผมเป็นนักการเมืองและอยู่ในวงการเมืองมานาน แล้วก็อยู่ในประเทศไทยก็ต้อง เมื่อก่อนนี้มันไม่มีออนไลน์นี่ก็ต้องเล่นซื้อหนังสือพิมพ์มาเป็นสิบๆฉบับเพื่อจะดูทิศทางข่าว ดังนั้น คนที่สนใจข่าว แต่ไม่เข้าใจเนื้อในของข่าว ก็จะปวดหัว <laughs> ปวดหัวทำไมมันปั่นป่วนไปหมดอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่าไปอ่านมันครับหนึ่งเสียสตังค์สองเสียเวลา แต่ถ้าอ่านอย่างเข้าใจอย่างที่ผมบอกนี่ท่านก็จะเข้าใจดี